สวัสดีครับเหล่ากัลยาณมิตรผู้มีใจใฝ่ในความสงบทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่เส้นทางแห่งมงคลชีวิตอีกครั้งนะครับ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้ถึงโสวัจจสตา หรือความเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย ซึ่งทำให้เราพร้อมที่จะเปิดใจรับฟังคำแนะนำจากกัลยาณมิตร แต่ในบรรดากัลยาณมิตรทั้งหลาย มีบุคคลประเภทหนึ่ง ที่เพียงแค่เราได้เห็น หรือได้เข้าใกล้ท่าน ก็สามารถทำให้จิตใจที่ร้อนรุ่มของเราสงบเย็นลงได้อย่างน่าอัศจรรย์ บุคคลผู้นั้นคือใคร คำตอบก็คือ สมณะหรือผู้สงบจากบาปนั่นเองครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและการแข่งขัน การได้เห็นบุคคลผู้มีกายวาจาใจที่สงบ เปรียบเสมือนการได้พบโอเอซิสกลางทะเลทราย ที่ช่วยชโลมใจของเราให้ชุ่มชื่นและมีพลัง นี่คือหัวใจของมงคลชีวิตข้อที่ 28 ที่เราจะมาศึกษาถึงอานิสงส์อันยิ่งใหญ่นี้ไปพร้อมกันครับ สมะณานัญจะ ทัสสะนัง เอตัมมังคลมุตตมัง มงคลข้อนี้คือ สมะณานัญจะ ทัสสะนัง แปลว่า การได้เห็นสมณะ เป็นมงคลอันสูงสุด เรามาทำความเข้าใจความหมายกันนะครับ สมณะหรือสมณะ สมณะ แปลว่าผู้สงบ หมายถึง ผู้ที่สงบระงับจากบาปอกุศลธรรมทั้งปวง โดยเฉพาะความสงบจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง ซึ่งในความหมายที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือ พระอรหันต์ ในความหมายโดยทั่วไป สมณะยังหมายรวมถึง พระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นักบวชในศาสนาต่างๆ ที่มุ่งแสวงหาความสงบ หรือแม้กระทั่งฆราวาสผู้มีศีลมีธรรม มีจิตใจที่สงบเย็นก็อนุโลมเรียกว่าเป็นสมณะได้ ทัศนัง แปลว่าการเห็น การเห็นในที่นี้มีความหมายลึกซึ้งกว่าการเห็นด้วยตาเนื้อ จักขุทัศนะนะครับ แต่หมายถึงการเข้าไปพบปะ การเข้าใกล้ การได้สนทนา และการเห็นด้วยใจ คือเห็นถึงคุณธรรมความสงบของท่าน แล้วเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ดังนั้น การเห็นสมณะจึงไม่ใช่แค่การมองเห็นท่านเดินผ่านไป แต่คือการตั้งใจเข้าไปหาท่าน เพื่อซึมซับเอาพลังงานแห่งความสงบจากท่านมาสู่ใจของเรา การได้เห็นกิริยาที่สำรวมของท่าน การได้ฟังวาจาที่ประกอบด้วยเมตตา จะช่วยเตือนสติและเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากที่จะสงบ และอยากที่จะทำความดีตามอย่างท่าน คนเราเมื่ออยู่ใกล้สิ่งใดย่อมได้รับอิทธิพลจากสิ่งนั้น ถ้าเราไปเดินในตลาดสดที่จอแจ ใจของเราก็จะพลอยวุ่นวายสับสนไปด้วย ถ้าเราไปอยู่ในสนามรบ ใจของเราก็จะพลอยตื่นตระหนกและหวาดกลัว ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราได้เข้าไปในวัดที่สงบ ได้ไปนั่งอยู่เบื้องหน้าพระพุทธรูปที่งดงาม หรือได้ไปกราบครูบาอาจารย์ผู้มีเมตตา ใจที่เคยร้อนรุ่มของเราก็จะค่อยๆสงบเย็นลงโดยอัตโนมัติ นี่คือพลังของสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อจิตใจ ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องราวมากมายที่แสดงถึงอานิสงส์ของการได้เห็นสมณะ เช่นเรื่องของพระเจ้าพิมพิสารในครั้งแรกที่พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งขณะนั้นยังเป็นสมณะหนุ่มที่ยังไม่ตรัสรู้ เพียงแค่ได้เห็นพระสิริโฉมที่งดงาม และพระอาการที่สงบสำรวม ก็ทรงเกิดความเลื่อมใสศรัทธาอย่างยิ่งยวด จนเป็นเหตุให้พระองค์ได้ทรงพบพระพุทธเจ้าอีกครั้งหลังตรัสรู้ และได้บรรลุเป็นพระโสดาบันในที่สุด เห็นไหมครับว่า เพียงแค่การเห็นครั้งแรก ก็สามารถสร้างบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ได้ถึงเพียงนี้ หรือเรื่องราวของมหาโจรอย่างอังคุลิมานที่จิตใจเหี้ยมโหด แต่เมื่อได้พบเห็นสมณะผู้ยิ่งใหญ่คือพระพุทธองค์ และได้ฟังธรรม ความร้อนในใจก็ดับลง กลับกลายเป็นความสงบเย็นได้ในทันทีสำหรับพวกเราในปัจจุบัน การเห็นสมณะก็ยังคงเป็นมงคลที่ทำได้ง่าย และให้ผลดีอย่างยิ่งครับ การตื่นเช้ามาตักบาตร การได้เห็นพระภิกษุเดินมาอย่างสำรวม การได้น้อมถวายอาหารด้วยความเคารพ เพียง 5 นาทีนั้น สามารถสร้างความสุขและปิติให้ใจเราไปได้ตลอดทั้งวัน การหาโอกาสไปกราบนมัสการครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แม้บางครั้งเราอาจจะไม่ได้พูดคุยกับท่านเลย เพียงแค่ได้ไปนั่งอยู่ในรัศมีแห่งความเมตตาของท่าน ก็เหมือนได้ชาร์จแบตเตอรี่ทางใจให้เต็มเปี่ยมแล้วครับ แม้กระทั่งการดูรูปหรือคลิปของครูบาอาจารย์ที่เราเคารพศรัทธา ด้วยจิตที่เลื่อมใส ก็ถือว่าเป็นการเห็นที่เป็นมงคล และช่วยยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นได้เช่นกันครับ ผู้ที่ขวนขวายในการเข้าใกล้และเห็นสมณะอยู่เสมอ ย่อมได้รับอานิสงส์คือ 1. เป็นผู้มีจิตใจที่สงบเย็นและอ่อนโยนลง 2. เป็นผู้มีศรัทธาในคุณพระรัตนตรัยตั้งมั่นไม่หวั่นไหว 3. เป็นผู้มีสติได้ระลึกถึงหนทางแห่งความดีงามอยู่เสมอ 4. เป็นผู้มีแรงบันดาลใจในการประพฤติปฏิบัติธรรม 5. ย่อมเป็นผู้ที่เจริญด้วยบุญกุศลและมีสุคติเป็นที่ไป สำหรับการนำไปปฏิบัติในสัปดาห์นี้ ผมอยากจะชวนทุกท่านมานัดพบความสงบกันครับ การบ้านทางใจในสัปดาห์นี้คือ ให้ท่านลองตั้งใจหาโอกาสในการเห็นสมณะสักหนึ่งครั้งตามความสะดวกของท่าน อาจจะเป็นการตื่นเช้ามาตักบาตรในตอนเช้า อาจจะเป็นการตั้งใจขับรถไปกราบพระประธานที่วัดใกล้บ้าน หรืออาจจะเป็นการตั้งใจเปิดดูรูปหรือคลิปธรรมะของครูบาอาจารย์ที่เราเคารพศรัทธา แล้วนั่งมองท่านด้วยความสงบสัก5 นาที หัวใจสำคัญคือการตั้งใจและการทำด้วยความเลื่อมใส แล้วท่านจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในใจของท่านครับ โดยสรุปแล้ว มงคลข้อที่ 28 คือ การสอนให้เรานำตัวไปอยู่ในสนามพลังงานแห่งความดีและความสงบ คือการเข้าหาผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพื่อที่จิตใจของเราจะได้รับการขัดเกลา ได้รับการเตือนสติ และได้รับแรงบันดาลใจให้มุ่งหน้าไปบนหนทางแห่งความเจริญ อย่างไม่ท้อถอย การเห็นสมณะจึงเป็นมงคลอันยิ่ง ที่จะช่วยยกระดับจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้นได้อย่างรวดเร็ว